เจ็ดสิบต้นนี้ให้ผลผลิตแล้ว
ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูนั่นทุเรียนของเรามันมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ใบไม่ค่อยสมบูรณ์
ครับเขาว่าไม่สมบูรณ์นี่มันยังไงอธิบายให้ผมฟังนิดนึง
ใบมันไม่ใบมันมันเหลืองเหลืองซีด
อ๋อใบใบมันเหลืองเหลืองซีด
ครับ
ถูกไหมครับใบเหลืองใบซีดแล้วลักษณะลำต้นลำอะไรนี่เป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นอ่ะ
มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควร ต้นดูมันไม่อวบ
อ๋อต้นไม่อวบนะครับ
อวบ
พอตอนนั้นน่ะเมื่อสักปีเท่าไหร่ครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สิ
ครับ
ถูกไหมครับ
หกสิบสี่
หกสิบสี่เป็นอย่างนั้นลักษณะของต้นมันนะครับไม่ใบไม่สวยต้นไม่อวบกิ่งก้านสาขาก็ดูไม่แข็งแรง
ครับ ไม่แข็งแรง
และเราไปดูใน YouTube ตอนนั้นน่ะเราไปเห็นสังเกตแล้วเราตัดสินใจอย่างไรครับถึงมาใช้สามเกลอครับ
อ๋อทดลองก่อนตอนแรกสั่งหนึ่งลังก่อน
หนึ่งลังก่อน
ครับ
ตอนที่หนึ่งลังนั่นน่ะเราเอามาฉีดพ่นอย่างไรครับในทุเรียนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นเนี่ย
ฉีด อ๋อฉีดฉีดใบแล้วก็ลำต้น
ครับอัตราส่วนยังไงครับ
ครับ เอาถังพันลิตรผสมหนึ่งซองแล้วก็ไอเวอร์แพลนหนึ่งซองไอไตรโคซานหนึ่งลิตร
อ๋อเรียกว่าหนึ่งชุดต่อน้ำพันลิตร
หนึ่งชุด พันลิตรผสม
แล้วพ่นกี่วันครั้งครับ
สิบวัน
สิบวันครั้ง
ครับ
พ่นวิธีการพ่นยังไงครับ หมายถึงว่า
ฉีดฉีดในทรงพุ่มแล้วก็ฉีดนอกพุ่ม
ฉีดในทรงพุ่มแล้วก็นอกพุ่ม
ครับ
สิบวันครั้งสิบวันครั้ง
สิบวันครั้ง
แล้วเริ่มต้นว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงของใบของต้นอย่างไรครับ
ใบมันใบเขียวเขียวมันเงาต้นดูสมบูรณ์ดูเหมือนว่ามันสมบูรณ์
จากการพ่นครั้งแรกไปกี่วันครับถึงเห็นตรงตรงนั้นชัดเจนขึ้นอ่ะ
ครับ เจ็ดวันก็เริ่มเห็นแล้วใบ
เจ็ดวันก็เห็นใบมันใบเขียว
ครับเห็นใบ ครับนั่นแหละใบหนามันครบหมดเลยใบใหญ่ใบหนาเขียวมัน
เออ มีครบถ้วนเลย
ครับ
นะครับแล้วลำต้นก็มีความอวบขึ้น
ครับ
โอ้โหถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยตอนที่เราทำไปอย่างนั้นน่ะพอถึงตอนที่ใบดีต้นดีแล้ว ตอนดอกเป็นยังไงบ้าง
ดอกก็สมบูรณ์ขั้วยาวใช้คู่แล้วไม่หลุดร่วงหลุดร่วงน้อย
อ๋อครับการติดผลเป็นยังไง
ติดผลดีส่งผลสวย
อ่าครับติดผลดีทรงผลสวย
ครับ
เอาละครับกำลังจะรู้เมื่อกี้เกริ่นไว้ตอนต้น ตอนนั้นนะครับพอทรงสวยแล้วลูกสวยแล้วติดผลดี เก็บได้เท่าไหร่ครับ เก็บได้กี่ตันกันช่วงที่ใช้เต็มที่เนี่ยกับเวิลด์แพลนท์เนี่ย
ครั้งแรกก็มีดแรกก็ตัดสิบกว่าตัน
สิบกว่าตัน
แล้วมีดที่สองก็ยี่สิบกว่าตัน
ยี่สิบกว่าตัน
ครับสองมีดหมดเลย
มีดแรก สองมีดเนี่ย
ครับ
มีลงเขาพูดว่าอะไรบ้าง
อ๋อตอนนั้น ราคาไม่ค่อยดีททุเรียนราคาตก
ครับ
ราคาลง ลงเลยพยายามคัดไอ้คัดเอาเปรียบกันเอาเปรียบชาวสวนคัดคัดเยอะ
อ๋อ คัดเยอะ
อืม
คัดลูกที่แบบไม่ไม่ลงอ่าไม่ลงกล่อง
อ่า ไม่ลงกล่องแต่จริงๆแล้วลงกล่องได้แต่ลงเอาเปรียบ
แต่พยายามคัดมาเท่านั้นดื้อคัด
คัด ครับ
ดื้อคัดดื้อที่จะเอาเปรียบเรา
ดูคัด
ก็ยังคัดมาได้ตอนนั้นยี่สิบ ยี่สิบกว่าตันถูกไหมครับ
ครับ
เขาคัดมากี่ลูกครับ
ที่ว่าใช้ไม่ได้เสียเลยก็ประมาณยี่สิบกว่าลูก
ยี่สิบกว่าลูก
ครับ
ซึ่งก็เอาเปรียบเรายี่สิบกว่าลูกก็พอแล้ว
ครับอืม
ก็หมายความว่าผลผลิตในสามสิบแปดกว่าตันเนี่ยสามสิบแปดตันนี่ถูกไหมครับ
นั่ง
ลงก็เสียอยู่ประมาณยี่สิบห้าลูกคำว่าเสียคือไม่ได้มาผลผลิตเสียหายนะครับ
อืม ใช้
แต่ลงพยายามบีบว่าให้มันน้ำหนักไม่ดีบ้างรูปทรงไม่สวยบ้างนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นพวกไอ้เข้บ้างอะไรบ้างนะฮะทำให้เรานั้นก็ เรียกว่ามูลค่ามันต่ำอยู่แล้วนะครับยังจะมาคัดของเราออกอีกเพื่อจะได้จ่ายเงินน้อยลงอันนั้นคือ เมื่อปีที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์อย่างเต็มที่